สวัสดีค่ะ Kru Boonchu Channel ค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกสำหรับคลิปในครั้งนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องของคณิตศาสตร์เพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในหน่วยการเรียนรู้ที่2 เมทริกนะคะ เราจะมาพูดในหัวข้อของ determinant determinant เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูที่คำนิยามกันก่อนนะคะ บทนิยามเขาบอกว่า determinant คือตัวเลขจำนวนใดจำนวนหนึ่งที่จะมีเพียงจำนวนเดียวเท่านั้นที่สอดคล้องกับเมทริกซ์จัตุรัส ถ้า A เป็นเมทริกซ์จัตุรัส determinant ของ A จะเขียนแทนด้วย det A det มาจากอะไรลูก det ก็ย่อมาจากคำว่า determinant เราจะใช้แค่3ตัวหน้า เอามาย่อนะคะ ก็เหลือแค่คำว่า det A หรือบางตำราเขาก็จะขีดเป็นขีดตรงๆ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์เมทริกซ์ A ลงไปนะคะ determinant ตัวนี้เขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเมทริกซ์จัตุรัสถูกไหมคะแล้วเมทริกซ์จัตุรัสจำได้ไหมเป็นยังไงเมทริกซ์จัตุรัสคือเมทริกซ์ที่มีมิติเป็น1คูณ1 2คูณ2 3คูณ3หรือ n คูณ n 4คูณ4 5คูณ5ได้หมดเลยนะลูก มิติคืออะไรจำได้ไหมคือจำนวนแถวคูณจำนวนหลักใช่ไหมในเมทริกซ์อันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะเมทริกซ์จัตุรัสอันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาให้ดูในการหา determinant เราจะมีหลักการในการหานะคะ ดังนี้เราลองมาดูก่อน ถ้าเราจะหา det ของมิติ1คูณ1เราจะมีหลักการอย่างไรนะคะ หลักการของการหา det หรือการหา determinant ของเมทริกซ์ที่มีมิติ1คูณ1เราก็เอาสมาชิกเขามาตอบได้เลย หลักการของเขาคือถ้าเมทริกซ์ A ถ้ามีสมาชิกคือ A แล้ว det ของ A หรือ determinant ของ A ก็คือ A ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมลูก ถ้าเมทริกซ์ A มีสมาชิกคือ 9 det ของเมทริกซ์ A ก็คือ 9 นะคะเมทริกซ์ B มีสมาชิกคือ 19 determinant หรือ det ของเมทริกซ์ B ก็คือ 19 อีกตัวหนึ่งตัวอย่างตัวหนึ่งถ้าเมทริกซ์ C มีสมาชิกคือ-8ดังนั้นค่า determinant หรือ det ของเมทริกซ์ C ก็คือ-8นั่นเอง แล้วถ้า 2 ล่ะ ถ้าเมทริกซ์นั้นมันมีมิติ2คูณ2ล่ะ จะเป็นยังไงเราลองมาดูหลักการเช่นเดียวกัน หลักการของเขาก็คือถ้าให้เมทริกซ์ A มีสมาชิกคือ A B C D จะได้ determinant ของ A ก็คือ AD ลบ BC ครูขา ถ้ามันไม่ได้เรียง A B C D แบบที่ครูเรียงล่ะคะ แล้วหนูท่อง A B C D ไป หนูจะทำถูกล่ะคะครู มันจะไม่ผิดใช่ไหมคะครู นักเรียนใครเขาจะไปจำ A B C D ถูกไหม อันนั้นอ่ะมันเป็นหลักการที่นักคณิตศาสตร์เขาเขียนกัน แต่ในทางปฏิบัตินักเรียน เรามีเมทริกซ์ A B C D อยู่แบบนี้ถูกไหมคะ ในทางปฏิบัติ AD ของเราคืออะไร AD มันก็คือการคูณของ A ลงมาหา D เห็นไหมเนี่ยคือ AD แล้ว C BC คืออะไร BC ลงคูณมาทางนี้ค่ะครู เราจะใช้วิธีการคูณขึ้น มันจะอันนี้ลงมาแล้ว อันนี้เราก็จะคูณขึ้นไป เป็น CB แต่ อ้าว แต่ในนี้ของครูเป็น BC แต่ทำไมครูเอา C คูณ B นักเรียนคะเราเคยเรียนผ่านมาแล้ว การคูณมีสมบัติการสลับที่ ดังนั้น C คูณ B หรือ B คูณ C มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราเขียนอะเรามักจะนิยมเขียนครูใช้คำว่านิยมเขียนนะ เรียงตามตัวอักษร A B C D ไล่ไปแบบนี้C คูณ B จึงมีค่าเท่ากับ B คูณ C นั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นไหมสีเขียว เส้นสีเขียว เส้นสีเขียว เส้นสีเขียวเป็นการคูณลงมา เส้นสีแดงเป็นการคูณขึ้น AD AD ลบ BC เห็นไหม AD คือการคูณลง BC คือการคูณขึ้น ดังนั้นหลักการหา det ของเมทริกซ์ที่มีมิติ2คูณ2ก็หาได้จากคูณลงลบคูณขึ้นนั่นเอง คูณลงลบคูณขึ้น เอาผลคูณของสมาชิกในเมทริกซ์คูณลง ลบด้วยผลคูณของสมาชิกในเมทริกซ์คูณขึ้นนะคะนี่คือหลักการหา determinant หรือการหา det ของเมทริกซ์ที่มีมิติ2คูณ2นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า เมทริกซ์ A มีสมาชิกคือ2ขออภัยค่ะ 8 2 6 4ถ้าจะหาก็เอา 8 คูณ 4 8 4 32 ลบ 6 2 12 32 ลบนี่เห็นไหมขออภัยไปเร็วมากเลย 8 4 32 ลบ 6 2 12 ก็เหลือ 20 ดังนั้น determinant ของ matrix A ก็คือ 20 อ้าว ต่อไปลูก matrix B ลบ 2 1 0 5 ก็ลบ2คูณ5ลบ10 1คูณ0ได้ 0 เห็นไหมลบ10ลบ0ก็ได้ลบ10เมทริกซ์ต่อไป 9 6 54 เอาคูณลง ลบคูณขึ้น 9 6 54 ลบ1ลบ3 1คูณลบ3 1คูณลบ3แต่นักเรียนมันมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงข้างหน้านี้ด้วย อย่าลืมเอาเครื่องหมายเข้าไปคูณด้วยนะคะ ลบคูณลบได้บวก ก็เป็น 54บวก3 57นักเรียนถ้าครูคิดเลขผิดบอกด้วยนะคะ การคิดเลขผิดในการทำโจทย์คณิตศาสตร์เป็นเรื่องปกติค่ะ ต่อไปลูกคูณลง0คูณลบ2ได้0 3คูณ1เป็น3เห็นไหมลูก0ลบ3ก็ได้ลบ3นะคะ หาเดตของเมทริกซ์มิติ2คูณ2ยากไหม ยากเลยค่ะคือง่ายมากเลย ตอนฟังเนี่ยได้อยู่แต่อยากจะรู้ว่านักเรียนทำได้จริงหรือไม่จริงต้องลองไปทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ เราลองมาดูอีกตัวหนึ่ง แล้วถ้าเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ3คูณ3ล่ะ อ้าว คูณขึ้น คูณลง อ่ะ เราจะใช้หลักการเดียวกัน แต่นักเรียนลองมาดู ถ้าให้เมทริกซ์ A คือ A B C D E F G H I แล้ว det A คือ <laughs> เห็นหลักการมันไหม มีใครทำไหมมีใครท่องไหมใครท่องได้นี่นักเรียนไม่ใช่คนปกติแล้วนะคะ อัจฉริยะเลยนะคะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ภาษาต่างดาวชัดๆนะคะ ภาษาอะไรพวกนี้นักเรียนไม่ต้องท่อง เราจะใช้หลักการเดียวกันก็คือ คูณลงลบคูณขึ้น มาดู ครู A E I มันคูณลงได้มี 3 ตัว พอมาเป็น B F อ้าว ไม่มีทำไง ไม่มี ไม่ต้องตกใจลูก เราจะยกเอาหลักของหลักแรก หลักที่ 1 B D G เอามาต่อท้าย เพื่อที่ว่าเวลาเราคูณลงของ B F ตัวนี้ค่ะ มันจะได้มีสมาชิกเพิ่มตรงนี้อีก 1 ตัวนึกออกไหมเราจะยกเอาหลักที่ 1 กับหลักที่ 2 มาต่อท้าย เพื่อที่เวลาเราคูณลงมาค่ะ มันจะได้มีสมาชิกครบแถวนะคะเราจะใช้หลักการคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิมแต่เราจะเพิ่มหลักเข้ามานะคะ เอาหลักที่ 1 มาต่อ เอาหลักที่ 2 มาต่อ แล้วก็คูณลงเลยลูก E A E I เห็นไหมลูก A E I ตรงกันเลย เห็นนะ B F G นี่ B F G ก็ตรงกันเลย C D H ก็ตรงกันเลย C D H ต่อไปคูณลงหมดแล้ว หมดแล้วนี่ 3 ตัว A B C มาครบแล้ว ต่อไปคูณขึ้นก็ G เริ่มที่ G ก็ G E C แต่การคูณมีสมบัติการสลับที่ ดังนั้นครูจะใช้การสมบัตินี้และอีกอย่างหนึ่งครูจะเรียงตามตัวอักษรเป็น C E G ต่อไป H F A คูณก็จะกลายเป็น A F H นี่ I D B คูณเข้าไปก็จะเป็น B D I แล้วคราวนี้ถ้าเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ2คูณ2อ่ะ มันมีแค่ตัวเดียว มันไม่ต้องรวมกับใคร แต่อันนี้มีการคูณลงถึง 3 ตัว ไอ้คูณขึ้น 3 ตัว คูณลง 3 ตัว เราก็เอาผลบวกของการคูณลงลบกับผลบวกของการคูณขึ้นนั่นเองนะคะ หลักการง่ายๆ เห็นไหมไม่ยากเลยค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ของการหาเมทริกซ์ที่มีมิติ3คูณ3ข้อแรกค่ะ เมทริกซ์ A มีสมาชิกคือ 1 2 3 0 2 6 0 0 5 ถ้าเราจะหา det ของเขาหรือจะหา determinant ของเขานะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเราจะต้องเติมหลัก เราก็เอา 1 0 0 2 2 0 มาเติม แล้วเราก็ใช้วิธีการคูณลง คูณลง คูณลง ลบ คูณขึ้น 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 เอาละ ผลของการคูณลง 2 คูณ 5 คูณ 1 ได้ 10 1 2 คูณ 6 ครูไม่ได้เติมนะ นักเรียนเติมแถวกันเอาเองนะคะ จะมีค่าเป็น 0 10 ลบ 0 ก็ได้ 0 อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เมทริกซ์ B มีสมาชิกคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ทำยังไง เติมหลักก่อนค่ะ เอาหลักที่ 1 มาต่อท้าย หลักที่ 2 มาต่อท้าย โอเค พอต่อท้ายเสร็จแล้วคูณลง คูณลง คูณลง คูณขึ้น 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 ครูให้เวลา 2 วินาที ให้นักเรียนลองดูซิว่าจะได้คำตอบเท่าครูหรือเปล่า 1 2 หมดเวลาค่ะ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นักเรียนจะได้ลองไปฝึกทำดูนะคะ ฝั่งนี้ครูจะเป็น 1 คูณ 5 คูณ 9 ใช่ไหมลูก อันนี้ก็จะเป็น 2 คูณ 6 มาต่อตรงนี้ก็จะเป็น 7 ใช่ไหม แล้วต่อไปก็จะเป็น 3 คูณ 4 แล้วก็คูณ 8 นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบตัวนี้ ครูคูณให้แล้ว นักเรียนต่อไป 7 คูณ 5 คูณ 3 8 คูณ 6 คูณ 1 9 คูณ 4 คูณ 2 ใช่ไหมลูก หนูต้องต่อแถวต่อหลักนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับเท่านี้ 45 บวก 84 บวก 900 เอ๊ะ ขอโทษค่ะ 900 เลยเห็นไหม 45 บวก 84 บวก 96 ได้ 225 ลบ 105 บวก 48 บวก 72 ก็ได้ 225 ข้อนี้เดตเป็น 0 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการหาเดตของเมทริกซ์ที่มีมิติ1คูณ1 2คูณ2และ3คูณ3โดยใช้หลักการคูณนะคะ ก็คือใช้หลักการคือการคูณลงลบคูณขึ้น คูณลงลบคูณขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นการหาเดตหรือการหา determinant ของเมทริกซ์ที่มีมิติ n คูณ n นั้น เราจะมีวิธีในการหาโดยใช้ตัวช่วย เพราะถ้าจะให้เรามาต่อแถวมาต่อหลักต่ออะไรอย่างเงี้ยอีก หูครูถ้าเป็น5คูณ5หนูต้องต่อกี่ตัว6คูณ6ตายเลย เราจะมีตัวช่วยในการหาค่าของ determinant ได้ แต่จะเป็นอะไรนั้นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน ครูจะมาอธิบายในการหาค่า determinant หรือค่า det ของเมทริกซ์ที่มีมิติ n คูณ n ว่ามันจะมีหลักการยังไง และตัวช่วยนั้นเรียกว่าอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามชมในคลิปหน้านะคะลูกสำหรับคลิปวันนี้ ครูก็จะฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยประการใด หรือครูคิดเลขข้อไหนผิดนะคะ นักเรียนสามารถทักมาที่ ID Line ครูได้ ครูให้ ID Line เอาไว้ แล้วก็อีเมลของครูด้วยนะคะ ทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ